สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการนะครับปิดคอมเมนต์ในใต้คลิปของเรานะครับให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเจ้าตัว YouTube Studio นะผมแนะนำให้ไปโหลดมาติดตั้งก่อนนะครับเพราะว่าในคลิปนี้จะทำผ่าน YouTube Studio มันทำง่ายกว่านะครับให้เข้ามาที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับ จากนั้นในส่วนของช่องค้นหานะครับให้เพื่อนๆค้นไปว่า YouTube Studio ครับผมคำนี้นะครับให้กดลงมาได้เลย แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวแอป YouTube Studio นะครับเป็นของทาง YouTube เลยนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเจ้าตัวแอปตัวนี้ให้เราเปิด YouTube Studio ขึ้นมาและล็อกอินช่องของเราให้เรียบร้อยครับผมในส่วนของเนื้อหานะครับตรงแถบด้านล่างตรงที่ลูกศรชี้ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามานะเพื่อนๆจะได้หน้าเดียวกับของผมแบบนี้ให้เรากดไปที่คลิปที่เราต้องการจะปิดไม่ให้คนอื่นคอมเมนต์นะครับอ่าในตัวอย่างผมจะปิดคอมเมนต์ที่คลิปนี้นะครับจึ๊บเมื่อกดเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆสังเกตตรงลูกศรทางด้านบนตรงนี้นะให้กดลงมาได้เลย และให้เราเลื่อนลงมานะครับให้กดไปที่ตัวเลือกเมนูทางด้านล่างสุดตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้ และให้เราเลื่อนลงมานะครับในส่วนของความคิดเห็นนะครับใครเป็นภาษาอื่นเนี่ยให้สังเกตที่รูปตรงนี้นะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคอมเมนต์แบบนี้ให้เรากดเข้ามาได้เลยและให้เพื่อนๆกดที่ปิดตรงนี้นะครับแบบนี้ชึบ อ่าจากนั้นกด back ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ back ออกมาอีกหนึ่งทีแล้วกดที่บันทึกมุมขวามือด้านบนตรงนี้ครับผม เพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้ของเรานะครับก็จะไม่สามารถคอมเมนต์ได้นะครับมันจะขึ้นว่าคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับถูกปิดไว้นั่นเองโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ